สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Meizu สิบเจ็ด Series มือถือที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon แปดหกห้า หน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สี่ ตัว หกสิบสี่ ล้าน ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม Dream m e r y Up กันอีกเช่นเคย และวันนี้ครับเราจะมาแนะนำสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Meizu สิบเจ็ด Series กันบ้างครับ โดย Meizu ครับเพิ่งเปิดตัวมือถือมาทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ Meizu สิบเจ็ด และก็ Meizu สิบเจ็ด Pro ส่วนจะมีสเปค และก็ฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ Let's go เรามาเริ่มต้นกันที่ Meizu สิบเจ็ด ธรรมดากันเลยดีกว่าครับ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED มาพร้อมกับค่า Refresh Rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ เลยนะครับ และรุ่นนี้ครับยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus อีกต่างหาก สามารถเปิดความสว่างหน้าจอสูงสุดได้ที่ เจ็ดร้อย nits กันเลยนะครับ ซึ่งในด้านของหน้าจอครับบอกได้เลยว่าทั้งความสว่างหน้าจอการรองรับต่างๆ ค่า Refresh Rate เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับสายเกมมิ่งเลยก็ว่าได้นะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับรุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน่าเสียดายนิดนึง ส่วนลำโพงครับตัวนี้จะเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะครับบอกได้เลยว่าใครที่ชอบฟังเพลงหรือดูหนังดูซีรีส์เนี่ยรุ่นนี้เหมาะมากๆเลยนะครับน้ำหนักตัวเครื่องรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมนะครับส่วนซิมการ์ดครับรุ่นนี้จะให้มาเป็นแบบ Dual Slot นะครับหรือว่าใส่ได้สองซิมการ์ดนั่นเองไม่สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้นะครับระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าการสแกนลายนิ้วมือครับรุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแล้วก็จดจำใบหน้า มาดูในส่วนของเรื่องการทำงานกันบ้างดีกว่าครับ โดยรุ่นนี้จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับมาด้วย Flyme ยู ไอ เวอร์ชัน แปดจุดหนึ่ง ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกห้าศูนย์ ในฝั่งของ Android ครับ ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู ตัวนี้ถือว่าแรงที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้การทำงานทั่วไปครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้หายห่วงครับ ส่วนการเล่นเกมรุ่นนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันครับก็มันแรงที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้มาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้างครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัว Quad Camera ตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลรูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด บวกมาด้วยกับเลนส์ wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide อีก แปด ล้านพิกเซล ซึ่งเลนส์ Ultra Wide ครับสามารถกางได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบแปด องศา บวกมาด้วยกับเลนส์ macro อีก ห้า ล้านพิกเซลนะครับกล้องหลังรุ่นนี้สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับและมีระบบกันสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วยนะฮะส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับรูรับแสง จี ที เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์ wide นะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ถ้าพูดถึงในเรื่องของกล้องครับรุ่นนี้บอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆฮะไม่ว่าจะเป็นความละเอียดของกล้องที่ให้มาถึง หกสิบสี่ ล้าน มีเลนส์ต่างๆที่แถมมาให้อีกเยอะแยะมากมายพร้อมทั้งสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ frame rate และมีการสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วยเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับส่วนการรองรับต่างๆครับรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบครับ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุด จุดหนึ่ง เอ็น เอฟ ซี จี พี เอส มีมาให้หมดเลยนะครับ มาดูในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างครับ รุ่นนี้จะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบ วัตต์ ซึ่งทาง Meizu ครับเขาได้เคลมมาว่าสามารถชาร์จได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในครึ่งชั่วโมงนะฮะ ซึ่งเป็น Quick Charge เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ของเขานะฮะ ส่วนในด้านของสีครับ รุ่นนี้จะมีมาให้ทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ ได้แก่สีเขียว สีเทา แล้วก็สี Aurora White หรือว่าสีขาวมุกของเขานั่นแหละครับ ซึ่งเป็นสี original เลยนะฮะ ส่วนในเรื่องของราคาครับ รุ่นนี้เปิดตัวที่ประเทศจีนมาทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ ราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับ และนี่ก็คือ Meizu สิบเจ็ด ธรรมดานะฮะ เดี๋ยวเรามาดู Meizu สิบเจ็ด Pro รุ่นพี่ของเขากันบ้างดีกว่านะครับ Meizu สิบเจ็ด Pro ครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดจะอยู่ที่ Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ค่า Refresh Rate หน้าจอรุ่นนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ และยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus สามารถเปิดค่าความสว่างสูงสุดได้ถึง เจ็ดร้อย nits ในด้านของหน้าจอครับ เอาจริงๆ รุ่นพี่กับรุ่นน้องเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนกันเด๊ะทุกๆอย่างทุกประการเลยนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนลำโพงครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะครับ บอกได้เลยว่าใครที่ชอบฟังเพลงดูหนังดูซีรีส์เนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องฮะตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า กรัมนะครับ ซึ่งหนักกว่ารุ่นน้องของเขาประมาณหนึ่งเลยนะฮะ ส่วนซิมการ์ดรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Slot หรือว่าสามารถใส่ได้ สอง ซิมการ์ดนั่นเองครับ ไม่สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้นะฮะ มาดูระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าการสแกนลายนิ้วมือกันบ้างครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแล้วก็จดจำใบหน้า ซึ่งความปลอดภัยเนี่ยก็มีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าความเร็วเนี่ยก็อาจจะไม่สู้พวกสแกนลายนิ้วมือแบบด้านหลังตัวเครื่องสักนิดนึง แต่ว่าความปลอดภัยรุ่นนี้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับด้วย Flyme ยู ไอ เวอร์ชัน แปดจุดหนึ่ง ซี พี ยู ครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็นตัวแรงอย่าง Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู จะเป็น Adreno หกห้าศูนย์ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าไม่ต่างจากรุ่นน้องของเขาครับ ก็แน่นอนแหละเพราะว่า ซี พี ยู กับ จี พี ยู ตัวนี้แรงที่สุดแล้วในฝั่ง Android นะครับ มาดูในส่วนของเรื่องกล้องกันบ้างครับ โดยรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ สี่ ตัวด้วยกันครับ Quad Camera ตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ รูรับแสง จี ที เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto อีก แปด ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide สามสิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งเลนส์ ultra wide ตรงนี้ครับเป็นจุดเด่นเลย เพราะว่าสามารถกางสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า องศาด้วยกันฮะ ปกติทั่วๆไปนะครับ เท่าที่เห็นมาสูงสุดก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเท่านั้น แต่ตัวนี้ครับ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบเก้า องศาเลยนะฮะบอกได้เลยว่ากว้างมากๆ บวกไปด้วยกับเลนส์ Depth Sensor หรือว่า ที โอ เอฟ สาม ดี อีก ศูนย์จุดสาม ล้านพิกเซลนะครับซึ่งสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate และก็มีกันสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วยนะครับสำหรับกล้องหลัง ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลรูรับแสง จี ที เอฟ สองจุดศูนย์ เป็นกล้องเลนส์วายนะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ในด้านของกล้องหลังครับมีความแตกต่างกับเจ้าตัวรุ่นน้องของเขาพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นในด้านของเลนส์ telephoto เลนส์ ultra wide และก็เลนส์ depth sensor ครับบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพของเจ้าตัวรุ่นพี่หรือว่าเจ้าตัว Meizu สิบเจ็ด Pro เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะเนื่องจากตัวนี้ครับใช้เซ็นเซอร์อย่าง Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดหก ด้วยนะครับบอกได้เลยว่าใครที่เล่นกล้องนะครับน่าจะชอบ skin tone ของ Sony แล้วก็ประสิทธิภาพของกล้อง Sony มากๆเลยนะครับและตัวนี้ก็สามารถทำได้ดีเช่นกันเพราะว่าใช้เซ็นเซอร์เป็นของ Sony นะครับการรองรับต่างๆครับ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง เอ็น เอฟ ซี ก็มีมาให้ครบเหมือนเดิมนะครับมาดูในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างครับรุ่นนี้จะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบ วัตต์ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็ไม่ต่างจากรุ่นน้องของเขาเลยนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้ครับรองรับ fast charge แบบ wireless ได้ด้วยนะครับถึง ยี่สิบ วัตต์ซึ่งเป็น Quick Charge สามจุดศูนย์ ของเขานั่นแหละฮะส่วนสีครับรุ่นนี้จะแตกต่างจากรุ่นน้องของเขานะครับเพราะว่าจะมีสีให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันนั่นก็คือสีมิ้นท์สีดำแล้วก็สีขาวนั่นเองครับเดี๋ยวจะขึ้นรูป insert ให้ดูนะครับบอกได้เลยว่าสวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะครับส่วนในด้านของราคาครับรุ่นนี้ก็จะเปิดตัวในประเทศจีนทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเถิบขึ้นมาครับเป็นรุ่นแรม สิบสอง กิกครับรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับราคาที่เราเกริ่นมาทั้งหมดก็จะเป็นราคาที่วางจำหน่ายในประเทศจีนนะฮะส่วนเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งว่าทั้งสองรุ่นนี้จะเข้าไทยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเข้าไทยมาเนี่ยจะเปิดราคามาที่เท่าไหร่นะครับเราก็ต้องมารอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งและนี่ก็คือสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Meizu สิบเจ็ด Series คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสองมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์แก่ใครก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้ช่องของเราก็เดินทางมาถึง ห้าแสน Subscriber แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจและก็คอยติดตามคลิปวิดีโอของพวกเราอยู่เสมอมานะครับต่อจากนี้นะครับพวกเราก็จะทำผลิตผลงานที่ดีและก็มีคุณภาพและมีประโยชน์ให้คุณผู้ชมทุกคนได้รับชมพร้อมๆกันเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะได้ให้ถึงหนึ่งล้าน Subscriber ยาวมากพอสมควรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Dream m e r y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันทุกคน See you again ลา guys.